สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวนกเขาใหญ่นะครับเด้อ มื้อนี้พาเอางัวออกมาล่ามครับ พาเอางัวออกมาล่าม เราไปยามกับหนูนำ ใส่หนูไว้เมื่อวาน ห่วย มันอีหยังบ่นหยังอยู่นี่ทีเดียวเลย ไปไหม เออ อ่ะ เบิ่งสภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เบิ่งนำกัน เอางัวออกมาล่ามแต่เช้า แล้วก็ไปยามกับหนูนำ จักว่าสิถืกบ่ <coughs> อะ ไปส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามีโตมีตนบ่ <coughs> ครับผม ก็มาฮอดหมายแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่าสิมีโตมีตนบ่ จั่งใดน้อ สิถืกบ่น้อ มื้อนี้เอาบักหอยใส่ครับ อ้อ กิน ใส่ปากควายเลย ถืกอยู่ครับ หนูต้องขาว โอ้ย หนูต้องขาวอีกอะ ลุ้นกันเนาะ ลั่นครับ ลั่นอยู่ แต่ว่าหังบ่ถืก ทางนี้บ่ถืก อันนี้ก็บ่ถืก แต่หนูต้องขาวเนี่ยบ่อยู่กับเนาะ หนูใหญ่บ่อยู่ เดี๋ยวเก็บกลับก่อนครับ สรุปแต้มครับมื้อนี้ เห็นหนูท้องขาวน้อยตัวหนึ่ง โอ้ บ่คือดอก <coughs> กับหนูท้องขาว ว่ากับแนวนี้เนาะ ใส่บ่ถืกหนูใหญ่จักเทื่อ จะลั่นถิ่ม นี่มันบ่อยู่บ่ครับ บอกนำนี่เด้อ ยามใดก็ถืกแต่หนูท้องขาว หนูท้องขาว นะ ตามนี้แหละครับ